Pancake.
อะไร
แรงมากเลย
อะไรอ่ะอี
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเพลินบนจอเห็นไหมคะ พี่ต่อพี่ต่ออยู่ไหนอะพี่ต่อ พี่ต่อ คุณผู้ชมพี่ต่อไปไหนแล้วอะพี่ต่อ
อยู่นี
อ้าวมาแล้วล่ะสวัสดีคุณผู้ชมสิ
่ สวัสดีครับ
พี่ต่อไปไหนมา อี พี ที่แล้วอะ
พี่ต่อไปดูการปลูกผัก
ปลูกผักที่ไหน
ใช่ อ่ะก็หลังหลังคอนโดพี่ต่อไงมันมีระเบียงเล็กๆอยู่พี่ต่อก็เลยจะไปปลูกผักหลังคอนโด
เฮ้ยพื้นที่เล็กๆก็ปลูกผักได้เหรอคะ
ใช่ ใช่ครับผม
ว้าวดีจังเลยค่ะรู้เปล่าว่า
Okay.
อี พี ที่แล้วอ่ะพี่แจนะไปดูเรื่องข้าวมามีข้าวก็ต้องมีกับข้าวสิ่งที่เราทำได้ง่ายๆเลยคือการปลูกผักแต่จะยากง่ายแค่ไหนวันนี้พี่ต่อจะพาไปชมค่ะ
ให้พี่ต่อไปชมเลยเหรอพาไปชมเลยเหรอ
ใช่ ใช่ไงที่ทำไว้อ่ะตรงนู้นใช่ปะ
ใช่ใช่ตรงนู้นข้างใน
เออมาเร็ว
ไปเร็ว นี่เราจะเข้าไปดูข้างในตรงนี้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  นี่นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูการปลูกผักแบบแนวตั้งปลูกผักในพื้นที่จำกัดตามที่พี่ต่อไปเลย
เนี่ยนะ เนี่ยเหรอพี่ต่อ
ใช่แล้วครับนี่เลยอันนี้คือเป็นการปลูกผักแนวตั้งข้างกำแพงแบบนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมแบบนี้เลยอันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นลักษณะของการปลูกผักในพื้นที่จำกัดก็คือเราบอกว่าปกติเราจะปลูกในแนวนอน
อ๋อ อ๋อ
มันต้องใช้พื้นที่เยอะไงพี่แจและทีเนี้ย
ค่ะ
ถ้าเกิดเราอยู่ตามหมู่บ้านจัดสรรหรือว่าตามอาคารที่มันมีลักษณะเป็นกำแพงเราก็สามารถปลูกผักเป็นชั้นๆๆๆขึ้นมาแบบนี้ได้เลย
อ๋อเหมือนปลูกผักในคอนโดเหมือนเป็นคอนโดผักเลยใช่ไหม
ถูกต้องใช่ครับก็คือเป็นชั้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 นขึ้นมาแบบนี้เลย
โอ้ ดีจังเลยค่ะพี่ต่อถ้าอย่างนั้นเนี่ยผักแบบนี้ฉันได้ยินมาว่าการเลือกผักก็สำคัญนะเพราะว่าต้องใช้ผักที่รากไม่ยาวมาก
ครับผม
อ๋อไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งคะน้ากวางตุ้งแบบนี้ก็ได้เลยใช่ไหม
อืมก็คือเป็นผักสวนครัวที่
ค่ะ
เราพร้อมที่จะสร้างคลังอาหารไว้รับประทานนั่นเอง
โอ้โหสวนผักแนวตั้งอยากได้บ้างทำยากไหมเนี่ยโอ้แต่พี่ต่ออยู่ในนี้ดูสิมันมันดูแห้งๆอ่ะหมายถึงแบบว่ามันก็เป็นทฤษฎีมันทำได้จริงไหม
ใช่อันนี้ก็เป็นการจำลองให้ดูไงที่นี่นะพิพิธภัณฑ์การเกษตรมีฐานการเรียนรู้กลางแจ้งด้วยก็คือเห็นของจริงไปเลย
เฮ้ยจริงเหรอคือแบบเขาปลูกได้จริงๆอ่ะเหรอ
ใช่แล้วครับผม
เฮ้ยแล้วถ้าไม่อยากปลูกแบบนี้ปลูกแบบอื่นได้ไหม
โอ้มีหลากหลายอันมากเลยไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักคอนโดปลูกผักพื้นปูนปลูกผักบนหลังคาบนดาดฟ้าโอ้ยในกระเป๋ารองเท้าจริงเยอะแยะ
Okay.
พี่ต่อพี่ต่อขออย่างหนึ่งได้ไหม
มากมาย อะไรอ่ะ
อย่าบังกล้องเรา
อ่ะงั้นอยู่ไปเลยไปดูไปแล้ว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 
เอ้ยไปด้วย โอ๊ยจะตกบันไดเนี่ย
นี่ที่พี่ต่อบอกว่า เดี๋ยวจะพาไปดูของจริงอยู่ข้างหน้าตรงนู้นเลย
รอหน่อยสิพี่ต่อมันจะลื่นเนี่ยฝนตก
นี่นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูก็คือจะเป็นการปลูกผักบนพื้นปูนปลูกผักบนหลังคาบนดาดฟ้าปลูกผักกำแพงต่างๆของพิพิธภัณฑ์การเกษตรที่ฐานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงเมืองถ้าเกิดความรักมาเลยครับ
ที่เขาบอกว่าทำได้จริงอ่ะเหรอ
ใช่ทำได้จริง
โอ๊ยมันฝนตก
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่ต่อ
ก็ที่เราไปดูมาไงพี่แจนอันนี้เขาเรียกว่าการปลูกผักแนวตั้งข้างกำแพง
โอ้ก็คือแบบถ้าเป็นกำแพงบ้านเราก็สามารถที่จะปลูกแบบนี้ได้เลยใช่ไหม
ใช่จริงๆถ้าเกิดสูงสูงสูงขึ้นไปอีกก็ได้นะเนี่ยเห็นไหมเขาก็ผักมา
อ๋ออีกหนึ่งเคล็ดลับเขาบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องปลูกสูงมากเพราะว่าถ้าเราสูงมากแบบนี้ใช่ไหมเราก็จะยื้อยื้ออ่ะไม่ถึงดังนั้นการที่จะปลูกให้ได้ก็คือปลูกให้พอดีกับตัวเรานั่นเอง
ครับ ต้องบอกว่าง่ายต่อการจัดการแปลงอย่างนี้อย่างนี้
ใช่ กินได้ยังอ่ะ
พี่ตอบว่าน่าจะต้นอ่อนอยู่นะ
ต้นอ่อนอยู่เหรอ
ใช่ใช่
ต้นอ่อน โหพี่ต่อนี่เราอยู่ที่โรงเรือนของผักกับหัวเหรอ
โรงเรือนอะไรพี่แจน
ก็นี่มันเป็นซุ้มไง
เขากันแดดหรือเปล่าอันนี้เป็นทำให้ดูว่ามันทำได้จริงๆอันนี้นะถ้าเกิดเนี่ยเราเอาไปอยู่คอนโดเนี่ยเห็นไหมหนึ่งกระถางแล้วก็ได้กินสองอย่างเลย
โอ้เนี่ยข้างล่างเป็นมะเขือข้างบนเป็นผักสลัดดูท่าเนี่ยจะปลูกไว้เก็บเมล็ดแน่เลยส่วนตัวนี้เป็นกะเพราพี่ต่อ อย่างเจ๋งอะอยากทำบ้างจังอ๋อพี่ต่อให้ดูตรงนี้เหรอ
<laughs>
ก็ไม่ได้ดูไง
นี่ก็นี่ก็เออจับตั้งนานก็ไม่เห็นมาหันมาดูก็คุยแต่นี่อยู่ได้เนาะ
โอเค
นี่คุณผู้ชมนี่เป็นไงครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการปลูกผักกับหัวเห็นไหมคนที่อยู่ตามคอนโดห้องพักก็สามารถที่จะทำได้ระเบียงหลังห้อง ไม่ต้องใช้เยอะเลยมีแค่กระถางใบเดียวแล้วก็มีลวดมีดินมีผัก
แต่ โอ้คุณผู้ชมสงสัยแน่พี่ต่อว่าเอ๊ะมันจะทำยังไงถ้าอยากรู้นะเข้าไป YouTube พิพิธภัณฑ์เกษตร search คำว่ากษัตริย์เกษตรปุ๊บนะคะองค์ความรู้ดีๆแบบนี้มีอย่างแน่นอนนะคะ
ครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวขึ้นรายละเอียดข้างล่างตรึดนี่ตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเราพาไปเรียนรู้เรื่องราวของการปลูกผักสำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัดเนาะพี่ต่อแล้วก็มาดูเรื่องราวจากทฤษฎีมาสู่การลงมือปฏิบัติบอกเลยว่าทำได้จริงแน่นอนค่ะ
ครับผม ถูกต้องครับลองเอาไปทำดูนะครับทำได้ง่ายๆนะครับวันนี้เราสองคนก็ต้อง
Okay.
ขอตัวไปพักผ่อนไม่พี่ต่อจะไปหาผักกิน
ใช่ ได้ค่ะถ้างั้นขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไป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 ฝั่งนู้น
อยากไปฝั่งนู้น
ไปฝั่งนู้นนะ นี่
จะไปฝั่งนู้นโอ๊ยอะไรเนี่ย